สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง iPad นะครับ เพราะคราวนี้เราจะทำเป็นวิดีโอรีวิว เพราะว่าการถ่ายรูป iPad กับหน้าจอที่มันค่อนข้างสะท้อนขนาดนี้ถ่ายค่อนข้างยากเลย ตัดสินใจที่จะทำเป็นวิดีโอรีวิวด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เขียนด้วยส่วนหนึ่ง มาดูตัวที่ตัวเครื่องภายนอกก่อนนะ ตัวเครื่องนี้ค่อนข้างแน่นนะฮะ จับจับดูนี่พอสมควรเลยก็คือทนทนไม้ทนมือพอสมควร ปุ่มเปิดอะไรก็จะดูเล็กๆไปหมดด้วยความที่อยู่บนตัวเครื่องขนาดใหญ่ ไซส์ปุ่มเนี่ยพอๆกับบน iPhone แหละครับ อันนี้ปุ่ม power อันนี้ช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า ไม่มีอะไรมาก หน้าจอก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเหมือนบน iPhone iPod Touch นี่เปิดมาก็จะเป็นหน้าจอที่ทำงานก็จะเหมือนบน iPhone แหละครับ สามารถดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน ซึ่งก็จะเรียงแตกต่างกันไปนิดหน่อย ไม่มีอะไรมาก มาดูที่ฟีเจอร์หลักๆของตัวเครื่องที่มาพร้อมกับตัว iPad ก็คืออย่าง Contact ก็จะหน้าตาก็จะดูแบบว่าหรูหราไฮโซมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็เลื่อนปกติเหมือนที่เราใช้กันอยู่ ถัดมาก็ตัวปฏิทิน ตัวปฏิทินเท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้มีความสามารถเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดแต่หมายถึงว่าตัวหน้าจอเนี่ยด้วยความใหญ่ก็เลยทำออกมาให้ดูง่ายแล้วก็สบายตาเพิ่มขึ้น ประมาณนี้ หรือกับเป็นด้านข้าง ถัดมาก็ตัว Note อันนี้เดี๋ยวคงจะมีวิดีโอแยกต่างหากในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องคีย์บอร์ดว่าทำได้ยังไงบ้างสำหรับคีย์บอร์ด นี่คีย์บอร์ดก็เป็นได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน สามารถพิมพ์ได้รูปภาพ รูปภาพก็เหมือนที่อยู่ในวิดีโอทั่วๆไปนะฮะ ก็คือแยกออกมาได้อย่างนี้ปุ๊บ split ออกมาก็คือดูได้หมดการดูรูปใหญ่ก็คือแตะลงไปเหมือนบน iPhone เลยครับ แล้วก็เลื่อนดูไปดูมาได้ หรืออย่างเพื่อนเร็วๆก็คือตรงขีดข้างล่างก็ปุ๊บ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 ประมาณนี้นะฮะ ถัดมาแผนที่แผนที่ใน iPad มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้น เท่าที่ดูคือค่อนข้างดีขึ้น ถ้าใครที่จะรอซื้อตัว สามจี คิดว่าตัวแผนที่น่าจะช่วยได้พอสมควรในเรื่องการนำทาง ซึ่งจะมีสมมติมีหลายๆจุด ตรงนี้ถ้าเห็นเป็นจุดแดงนะครับ ก็คือพอกดไปปุ๊บก็จะแบบลากเส้นให้ใหม่ทันทีในส่วนของ direction นำทาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดว่าไปยังไงบ้าง ไปด้วยรถธรรมดารถโดยสารประจำทางหรือเดินไป เนี่ยฮะ ซึ่งพอเราเริ่มสตาร์ทก็จะเหมือนบน iPhone ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ถัดมาเป็น YouTube นะครับ ทำได้ค่อนข้างดีแต่เล่นก็คือทั่วไปก็แค่แตะ อันนี้วิดีโอนี่โอ้โหอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ไม่น่าเชื่อว่ายังอยู่ที่อันดับสองอยู่ สามารถดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน ถ้าเป็นแนวนอนแล้วอยากดูเป็นจอเล็กก็แตะทีนึงแล้วก็เลื่อนที่ปุ่มลูกศร ก็จะคล้ายๆกับบน iPhone นั่นแหละฮะ ถัดมาก็เป็นตัว Setting การตั้งค่าต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องสลับปุ๊บปั๊บซ้ายขวาซ้ายขวาไปมาแล้วก็คือทางด้านซ้ายเนี่ยกรอบเล็กก็จะเป็นตัว list เมนูต่างๆ การตั้งค่าของแต่ละส่วน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นส่วนเมนูย่อยที่เราต้องเลือกใช้ on off หรืออะไรก็ตามที สังเกตดูนะครับ ในส่วนของตัว wallpaper เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากตัวของ iPhone ในปัจจุบันนี้ที่เป็น สามจุดหนึ่งจุดสาม ก็คือบน iPad สามารถที่ตั้งค่าตัวหน้าจอเนี่ยแตกต่างกันได้ เช่นตัว Lock Screen เป็นรูปหนึ่ง แล้วก็ตัว Home Screen เนี่ยเป็นอีกรูปหนึ่งก็ได้ หรือจะเซตให้เป็นรูปเดียวกันทั้งคู่ก็ได้เหมือนกัน การลง Applications ทั่วไปเนี่ยตอนนี้ก็คือลงได้หมด ทั้งของ iPhone เองก็ดีหรือของ iPod Touch แล้วก็ส่วนที่เป็นของ iPad ก็ด้วย ส่วนหนึ่งที่คือที่ Apple บอกว่าถ้าสมมุติว่าลง Application หรือเกมที่เป็นของ iPhone เนี่ย ก็คือพอเปิดเข้าไปแล้วมันจะเป็นจอเล็กสามารถที่จะ double ขึ้นมาได้เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าจอมันจะค่อนข้างหยาบพอสมควรในการเปิดขึ้นมาถ้าเทียบ อันนี้คือจอปกติที่เราเห็นกันอยู่บน iPhone แต่คือการโหลดเกมเนี่ยทำได้เร็วมากเร็วกว่าบน iPhone สาม จี เอส แบบเห็นได้ชัดในการที่จะแบบโหลดเกมแต่ละเกมขึ้นมา อันนี้คือจอปกติซึ่งจะเป็นจอเล็ก ซึ่งพอเรา double size ขึ้นมาเนี่ย ความหยาบเราจะเห็นเลยว่าเป็นรอยหยาบ ต่างๆ แล้วก็ภาพเนี่ยจะค่อนข้างภาพฉากเนี่ยจะแบบไม่คม ถ้าเป็นเกมลักษณะว่ายังต้องใช้การกดแตะหน้าจออย่าง Street Fighter เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะจะมีปัญหาเรื่องปุ่มที่แบบไม่สามารถที่จะแบบควงปล่อยท่า อะไรได้เลยเหมือนกันว่าทำได้เร็วขนาดนี้เหมือนกันเหรอ นะฮะคือตอนกดเนี่ยมันจะเหมือนนิ้วมันจะต้องเอื้อมตลอดเวลาทำให้แบบมันควงแล้วมันคือสุดนิ้วช่วงนิ้วโป้งพอดีเหมือนกัน มันจะประมาณนี้นะฮะในส่วนของเกมที่แบบมันต้องใช้ หน้าจอมา ควงปุ่มหรือแบบกดปุ่มต่างๆ อันนี้ Plants versus. Zombies ที่เป็นเวอร์ชั่นของ iPad เลยก็จะโหภาพคมสวยงามครับ โหลดเกมเร็วอีกต่างหาก ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือจะทำได้ดี ก็คือวางจิ้มจิ้มหน้าจอเลยทำได้ดีมาก